แดนเซอร์สาวน้อยเพชรบ้านแพง สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อๆ แม่ๆ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง และก็ FC น้องอุ๋งอิ๋งทุกคนนะจ๊ะ มื้อนี้แอดจะมีเรื่องจะมาเล่าปันทุกคนฟังจ้า จะเป็นจั่งใดทุกคนไปติดตามไปรับชมกันเลยจ้า ก่อนอื่นแอดสิเล่าให้ทุกคนเบิ่งว่าเมื่อวานนี้วันที่ 8 น้องอุ๋งอิ๋งมีอยู่สองงาน หลังจากที่จบงานวันที่ 7 น้องอุ๋งอิ๋งกะฟ้าวกลับไปบ้านเพื่อที่ไปพักผ่อน เพราะว่าน้องสิมีงานประมาณช่วงเที่ยงๆ บ่ายๆ นี่แหละ น้องต้องฟ้าวเมือไปพักผ่อน ก็เลยบ่ได้ขึ้นอันฉากนำหมู่ จบช่วงคอนเสิร์ต แล้วก็พบปะกับพ่อๆ แม่ๆ FC หน่อยนึง แล้วน้องก็กลับเลยมื้อวานนี้ แอดก็ตกใจอยู่ว่า เอ้า เฮาก็บ่ได้ถ่ายคลิปน้องแล้ว น้องกลับแล้วว่ะ พอรู้อีกที อ๋อ น้องมีงานอยู่สองงาน พ่อๆ แม่ๆ FC หลายๆ คนก็ฮู้แล้วเนาะว่าเป็นงานอันนั้น งานไหว้เกี่ยวกับศาลปู่อีหยังประมาณนี้นะ เป็นงานรับเชิญกลางวัน ประมาณเที่ยงๆ บ่ายๆ นี่แหละ แล้วเหตุการณ์มันมาเกิดตอนที่น้องลงรถบาดนี้ ก่อนอื่นก็สิเล่าว่าน้องอะ <laughs> ขับรถไปถึงหน้างาน สมมุติขับรถไปถึงหน้างานแล้วเนาะ พอแต่เปิดประตู <laughs> พอแต่เปิดประตูลง ตกใจ <laughs> ตกใจ เอ้า ทำไมคนหลายแท้วะ คนมาแต่ไสคือหลายแท้ ทั้งที่มันเป็นงานกลางวันนะทุกคน น้องก็บ่คิดว่าคนสิหลายปานนี้ <laughs> พอแต่ลงรถมาคนก็มาหุ้มซ้ายหุ้มขวา อันตำรวจท่านที่ปกครองเพิ่นก็ฮู้แล้วว่า เออ สิเกิดหยังขึ้น เฮาต้องฟ้าวไปปกป้องน้องอุ๋งอิ๋งแบบนี้นะ ตำรวจนั่นก็ฟ้าวมาตั้งแต่รถยังบ่ทันจอด ฟ้าวมา น้องอุ๋งอิ๋งเปิดประตูออกมา ตำรวจก็คุมเลย อันขอทางให้น้องอุ๋งอิ๋งแหน่เด้อจ้า แบบนี้น่ะ <laughs> น้องก็พากันเกาหัว แล้วก็ส่งยิ้มใส่พี่หมอนอิงว่า เอ้า พี่หมอนอิง คนคือหลายแท้ว่ะ บ่คิดว่า แบบเด็กน้อยน่ะ เด็กน้อยไร้เดียงสาแบบ เอ้า คนมาแต่ไสวะ คนคือมาหลายแท้ แบบนี้นะ ความรู้สึกนะ แบบ <laughs> นางก็ธรรมดา นางก็ เวลานางใช้ชีวิตปกติก็ธรรมดา อันนี้สิขอเล่านอกเรื่อง สมมุติแบบ การเป็นการอยู่ แต่ก่อนที่นางเข้ามาวงเป็นแบบใด คู่มื้อนี้ก็แบบนั้น บ่มีเปลี่ยนแปลง มีลูกเล่น หยอกล้อคนนั่น หยอกคนนี้ จกคนนั่น จกคนนี้ไปเรื่อยๆ ตามภาษาเด็กน้อยหั้นนะ แบบปกติเนาะ ปกติคนเฮาอันนั้น แบบตัวเองดังแล้วกะเปลี่ยนแปลงเด้ บางคนนะ บ่ได้คือเก่า แต่น้องอุ๋งอิ๋งอะ อันนี้สิขอเว้าเลยว่า สิจั่งใดกะนางเหมือนบ่ฮู้ว่าตัวเอง เราไม่ได้ดังนะ เราก็แค่เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งแบบนี้นะ ความรู้สึกนางอะ สำหรับที่เราสัมผัสได้เกี่ยวกับนางอะ อันนี้สิขอเล่าเนาะ นางก็พากันงง งงแล้วก็หาพี่หมอนอิงว่า โอ๊ย คนคือหลายแท้พี่หมอนว่ะ คนกะพ่อๆ แม่ๆ FC กะพอแต่บอสโจโพสต์ประกาศว่า ไปให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งแหน่เด้อว่า น้องอุ๋งอิ๋งรับเชิญไปงานไหว้ศาลนั่นศาลนี่ คนกะเต็ม โดยเฉพาะศาลแม่ฮันนี่คนหลายหลาย สำหรับอันนี้จะมาเว้าเรื่องเลขเรื่องเบอร์แล้วอันนี้ ถามว่าเชื่อบ่ แต่ก็คิดในใจอยู่ บางทีก็เชื่อ บางทีก็คิดว่ามันบังเอิญ แต่ก็คิดว่ามันบังเอิญไปหรือเปล่าแบบนี้ อันนี้สิขอย้อนไปตอนที่อันบอสโจเพิ่นอันเฮ็ดสตอรี่อันจับปิงปองนั่นนะ ตัวเองก็ไปเบิ่งอยู่ข้างว่า น้องสิจับออกได้โตใดวะ และเฮาก็ทั้งที่เฮาสิขึ้นเต้นให้น้องได้ แต่ก็สิมาจอบเบิ่งว่ามันสิออกจั่งใด น้องจกรอบแรก ได้เลขนี้ พอจกรอบสอง เอ้า ก็ได้รอบนี้อีกแหม บัดนี้แม่อันนั้นน่ะ แม่ปิยพร ลาวเป็นผู้จับไห จับหม้อที่ให้น้องอุ๋งอิ๋งล้วงไหหั้นนะ พอแม่ปิ โอ้ย ขนลุกเนาะ พอแต่แม่ปิลาวเข้ามา ลาวก็เว้า เอ้า คือจกรอบสองคือเป็นแบบเก่าวะ อันครูบิกกี้เพิ่นก็ตกใจว่า เอ้า เพิ่นก็ว่าสิตาม สิซื้อตามเบิ่งว่าสิถืกบ่ ครูบิกกี้นะ ครูบิกกี้ที่เพิ่นมาเฮ็ดสตอรี่ให้พ่อโจนั่นนะ เฮาก็ว่าสิซื้อ แต่สงสัยดวงบ่ฮอด บุญบ่ถึงมั้ง ก็เลยแบบว่าสิซื้อแต่บ่ได้ซื้อ พอถึงมื้อเลขออกอะ พะลืม พะบ่ได้ซื้อตามเพิ่น ผู้เพิ่นซื้อเพิ่นก็ถืกหลายหลาย มีพ่อๆ แม่ๆ FC กะตำนาน อันนี้ก็เป็นตำนานว่า อันตำนานน้องอุ๋งอิ๋งล้วงไห โอ้ย บางคนก็บ่ฮู้ว่าน้องล้วงวันไหน บางคนเพิ่นบ่ได้ซื้อบัตรกลุ่มปิดเข้าไปเบิ่งเด้ เพิ่นก็เลยบ่ฮู้ บางทีเพิ่นก็ซื้อผิดวัน ก็เลยบ่ถืกแบบนี้นะ มีหลายคนที่ถืกก็ฟ้าวโอนมาลัยมาให้น้อง ตาสะออน ไปเห็นแม่น้อยเย็บมาลัย มาลัย 789 มาลัย 89 ป๊าด หลายหลายมื้อนั้นน่ะ ก็เลยคิดว่า เอ้า มันเรื่องบังเอิญหรือเรื่องจริงนี่แบบเนี้ย สิบังเอิญมันก็บังเอิญไปโพดบ่วะ แบบนี้นะ และรอบนี้น้องก็ล้วงไหนำ ผู้ใดเอาเป็นก็เป็นเด้อ รอบนี้นะ แต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นล้วงหยัง ฮู้แต่ว่าเพิ่นล้วงอยู่ ล้วงไหมื้อวันก่อนวันที่ 8 ที่ผ่านมานี่ว่า ฮู้อยู่ว่าพ่อโจกับน้องอุ๋งอิ๋งล้วงไหวะ แต่ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นล้วงออกเลขหยัง ทุกคนสามารถไปเสิร์ชเบิ่งได้ แล้วก็ซื้อตามได้ แล้วแต่ดวง ถ้าคุณจะถูกก็แล้วแต่ดวงพ่อๆ แม่ๆ ทุกคนแหละ เหมือนแอดตั้งใจว่าสิซื้อแหละรอบก่อนนะ แต่บ่ได้ซื้อ เพราะว่าดวงเฮาบ่ฮอดมั้ง ก็เลยมีแนวเฮ็ดให้เฮาบ่ได้ซื้อแบบนี้นะ ถึงเวลาแล้วก็ลืม นี่ล่ะ สิมาเล่าว่า <coughs> เนื้อหาคลิปนี้ก็สิเว้าเกี่ยวกับแบบน้อง ถึงน้องสิดังปานใด ตัวเองสิดังปานใดก็ยังเฮ็ดตัวธรรมชาติ ใช้ชีวิตธรรมดาทั่วไป เหมือนเด็กๆ เด็กน้อยคนหนึ่งแบบเนี้ย แบบนี้ล่ะ เนื้อหาคลิปนี้ก็บ่ได้มีหยังหลาย ก็อาจสิเว้าข้องๆ ขัดๆ คาๆ บ่ถูกใจ บ่เลื่อนไหล พ่อๆ แม่ๆ ทุกคน ก็ขอโทษหลายๆ เด้อจ้า <laughs> ยังบ่ทันเก่ง ยังบ่ทันเก่งเรื่องทำยูทูบ ยังบ่ทันเก่งเรื่องเว้าสื่อสารให้พ่อๆ แม่ๆ ทุกคนฟัง จั่งใดแอดก็สิพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ ฝากพ่อๆ แม่ๆ FC เห็นอกเห็นใจ เอ็นดูพวกเราทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง และก็น้องอุ๋งอิ๋งด้วยนะจ๊ะ ปังๆ ร่ำๆ รวยๆ สุขภาพแข็งแรงไปด้วยกันเด้อ เอาไว้คลิปหน้าแอดก็จะมาเล่าปันอีก ปันฟังอีก สิมีเรื่องหยังแอดสิมาเล่าปันทุกคนฟัง ทุกคน พ่อๆ แม่ๆ ทุกคนก็รอลุ้นไปนำกันนะจ๊ะ บ๊ายบาย